While me do my two step.
ล้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสามเราเหงาแหละ แล้ววันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเล่น surf skate ที่แหล่งที่ทุกคนไม่ค่อยรู้เพราะคนน้อยมากเลย มันคือที่ BTS ตลาดพลูนะคะ ใต้ BTS ตลาดพลูหรือเปล่า น่าจะใช่ อันนี้คือ อันนั้นเห็นสถานีไหมน่าจะสถานีตลาดพลูนะทุกคน แล้วก็วันนี้ไม่ต้องงงว่าอีกสองคนหายไปไหน คือโควิดเจอกันไม่ได้ ก็เลย คลิปแยก ไป เราจะไปดูกัน เก็บภาพบรรยากาศไว้ดู ไปครับน้องๆต่อครับต่อครับไปเลยครับไปเลยครับ เออเออ เออเออ เนี่ยทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามันจะไม่ค่อยมีคนมันโล่งมาก คือแบบเหมือนน่าจะคนไม่ค่อยรู้ว่า มันมีที่นี่อยู่ หรือเปล่า หรือว่ามันยังเช้าไปไม่มีคนมาเล่นโอเค
แล้ว
ทุกคนตอนนี้นะเราจะมาเล่น surf skate กันนะคะทุกคนไปดูกัน เราจะมา unbox สเก็ตของเราแล้วนะนี่คือ อันนี้เราตอนแรกอะเราจะซื้อ Geely CX4 แต่มันเป็น pre-order แล้วด้วยความอยากเล่นไม่ไหวค่ะก็เลยซื้ออันนี้มาแต่อันนี้เราซื้อมือสองมา 7,000 ซื้อมาจากพี่นะคะ 7,000 แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรูป CX4 ที่เรา pre-order ไปเรา P1 4.4 นะคะ มันได้ส่วนลดเหลือ อันละ 1,800 แต่ของมันก็จะมาเราสั่งไปประมาณช่วงต้นเดือนเมษา น่าจะมาประมาณปลายเดือนเมษาไม่ก็ต้นเดือนพฤษภาค่ะ แล้วเจอกัน ไป เอาเลย
ไปไกลๆไปไกล
เอาขาขึ้นมา
ไปแล้ว
นี่นะครับหลานเราเองทุกคน กำลังฝึกอะไรสักอย่าง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝึกอะไรกันเขาก็เล่นไม่เป็น นี่นะครับทุกคน พามาชมบรรยากาศรอบๆกันนะฮะ ถ้าถามว่าทำไมไปช้านะฮะมือหนึ่งถือกล้องค่ะก็เลย ไปเร็วไม่ได้ค่ะ นะ นึงนะทุกคน ภาพสั่นก็ไม่ต้องตกใจคือเราพามาดูรอบๆปื๊ด คนน้อยมาก ใช่ไหมคนน้อยมากไหม นี่แนะนำให้มาเล่นที่นี่นะคะ เป็นสถานที่แนะนำ พื้นก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเค นี่นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ BTS ใต้ BTS ตลาดพลูตรงนี้มัน BTS ตลาดพลูอยู่ตรงนู้นแต่ไม่แน่ใจว่าต้องลงทางออกไหนเราก็จะมาบอกทุกคนกันว่า ตรงนี้มันเงียบมากแนะนำให้มาเล่นมันไม่มีคนเลย มันโล่งมาก แนะนำ เล่นดีเล่นดี
แบบเล่นเหมือนที่บ้านอ่ะ
เออ
วันนั้นถ่ายคลิป ไหนวันนั้นถ่ายคลิปลงอ่ะ
ลง YouTube
อันนี้มันไม่ได้
เล่นอันนี้ก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวเล่นด้วย
ถ่ายไป แอร์ไป
ต้องใช่อันนี้
อ่ะใช้อันนี้ก็ได้ไป
ผมเรียกเฟิร์สมันหนูขยับ
เอาเลยไหนเล่นดูดิ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปเลย ลองฝึกดูใครอยากเล่นถ้าไม่กลัวเจ็บอ่ะมันก็ต้องมีล้มกันบ้างนะถ้าฝึก แนะนำให้ลองเล่นดูสนุกเล่นแล้วจะสนุกมาก ครับน้องๆของผมที่เอาสเก็ตบอร์ดไปเล่นนะฮะแล้วก็เอาไปวางไว้ใกล้ๆหมาแล้วตอนนี้เก็บไม่ได้นะฮะ หมาจะกัด <laughs> หมาจะกัดนะฮะ ทำไงครับทีนี้ เก็บไม่ได้ครับ เอาใจช่วยพวกเราด้วยนะ เอาใจช่วยพวกเราได้มาแล้วค่ะทุกคนในที่สุดนะฮะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
While me do my two step.
ล้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย